เฮ้ย
ก็ขึ้นอย่างนี้อย่างนี้เร็วขึ้นขวา
สามสี่ห้าปิ้งป่าปิ้งป่าปิ้งป่า
ทันอยู่นะทุกคนจ๋า ทำไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะหยกค่ะ
เสร็จแล้วจ้า
พวกเราแซ่บ
แซฟี
สามิดา
น้องแซฟหยอเกาหลีแล้ววันนี้
ไอบูอิมิดา
ไอบู
วันยองจะมาไทย โดดเครื่องบินมาแบบใน เอ็ม วี
วันยองที่แบบหน้าแบบเทพสร้าง
อ่า
เออวันนี้เอาเพลงเขามาหน่อยนึง
ใครรู้จักใครไม่รู้จักมาร่วมจอยจอยกับเพลงเพราะว่าท่าของเราก็จะง่ายๆอยู่แล้ว เพราะว่า
ตามสไตล์
เผื่อแบบว่าอยากจองตั๋วไปดูคอนเสิร์ตเขาแต่เต้นไม่เป็น
เออ ใช่ใช่
ก็เต้นแบบ ZABFIT ก็ได้
อืมเต้นแบบออกกำลังกายไปเลย
นะ
ลดไปกันเลยจ้ะ
จ้ะ
โอเคทุกคนค่ะพร้อมแล้ว กดเธอเออกดนาฬิกากันเลยจ้า ย่ำอยู่กับที่ก่อน วนยอง feel วนยอง <laughs> feel แบบเทพสร้างเดินลงมาจากสวรรค์ เออบิดสะโพกนิดนึง คราวนี้กางขาออกแล้วส่ายสะโพก เออเราต้อง attitude แบบเป็นนักร้องนะนักร้องนำนะ ไม่ใช่ attitude แบบออกกำลังกายนะจ๊ะหรอเออ นักร้องนำวอนยองเท่านั้นรู้จักวอนยองคนเดียวอ่ะ คนอื่นไม่รู้จักมีวงชื่ออะไรบ้าง
คน
ฉันไม่เอายูจิน โอเคคราวนี้ดึงมืออย่างนี้แล้วก็ขึ้นอย่างนี้อย่างนี้เร็วขึ้นขวาแล้วซ้าย เออเลิศ จิ้มขึ้น จิ้ม ขึ้นเยี่ยมนี่ท่าที่หนึ่ง คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นอีกท่าหนึ่งดันล่างดันล่างดันบนนี่คือท่าที่สองดัน ดัน ดัน ดันทุกคนพร้อมไหมพร้อมค่ะท่าชิลเวอร์มีแค่สองท่านี้เองทั้งเพลงนี้ไม่ทำอะไรเยอะแยะมาเลยมาเลย you u u and I this what the light ยักไหล่สามทีเย่เย่เย่ you u and I
อา
what the light สี่ทีสี่ทีสี่ทียักไหล่หนึ่งสองสามไปย่ำอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่ยกขาขวายกขาขวาเลิศเปลี่ยนเป็นขาซ้ายบ้าง
ไหนมา
เลิศเลิศ ยกขาขวา
ฮึฮึฮึสบุดุกุ
ยกขาซ้าย ย่ำอยู่กับที่เบาๆสวยๆคราวนี้ส่ายสะโพก เราจะเริ่มเข้าสู่ท่อนฮุกนะ
ยูอูวอานะ
ทุกคนเตรียมตัวมาเลยมาเลย เอาไหลไหลเย่เย่ Was สาม you L time and all time and yeah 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 you and I เก้าชิด
โยโย
เฮ้ ไป เลิศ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 วอนยองไม่รู้ว่าฉันจะเป็นวอนยอง ถึงแม้ว่าหน้าฉันจะไม่เข้ากับวอนยองก็ตาม double สองทีด้านนี้
หนึ่งและต่อไป
เออ
ปึ๊บปึ๊บ
ทุกคนยังจำท่าด้วยอยู่นะ
ยูอา
ชิวๆอยู่นะ ตามมาเลยไป
ยูอูอา
Rise after you is better like
ยังไง
yeah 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 you and I
อ้าว
ลองมั่วมาก
ไม่เป็นไร
Was you and I is better like
L U O
oh
เยเอ
yeah you and I เฮ้ยเหนื่อยหนึ่งสองสามเก้าชิด เก้าชิด เลิศ สวยมาก มาทุกคนค่ะเราจะย่อตัวลงไปนิดนึงแล้วก็เดินถอยหลัง สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เลิศ เราจะเดินถอยหลังนี้เธอ ถ้าใครมีพื้นที่ก็ถอยไปเลยนะคะ
อ่ะ
แต่เราไม่มีพื้นที่เรามีแค่นี้ หนึ่งสองสามสี่นี่คือท่าแรก
Yes
ท่าที่สองเราจะทำท่านี้จำได้ไหม
จำได้
เออแล้วเราเอามือขวามาอยู่ตรงข้างขมับ
เอ๊ะ
แล้วเหมือนตบหัว
อุ้ยอุ้ย
เออ ได้ไหม
ได้ค่ะ
เออสองท่ามารวมกันนะคะเราจะถอยหลังสี่แล้วก็ทำอันนี้สี่ ลองดูพร้อมกัน let's go ไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง ไปไป ชิหนึ่งสองสามสี่ถอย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 ตบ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 ถอย ฮะตบตบตบไปต่อเนื่อง เฮ้ ดาวก้าวย่ำอยู่กับที่ไป เหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่
ไอ้ท่ากระโดดกระโดดตบหัวเหนื่อยเหมือนกันนะ เยี่ยม ไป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 พฤซึมพฤซึมพฤก้าวชิดก้าวชิด
เฮ้ย
ก้าวชิดยกมือขึ้นมา and ดัน and ดัน and ดัน ดัน and push เลิศเลิศเลิศ เธอมีคนเต้นอยู่ข้างหลังกอง
จริงเหรอเก่งมาก
น่ากลัวมาก ถอยหลังสี่ที่
สองสามสี่ สี่
ติ่งเยอะจังเลย หนึ่งสองสามสี่ ถอยถอยตบ ถอยถอย เลิศเลิศ ว่านำทันไหมมา
ได้ครับ
ทันอยู่นะทุกคนจ๋า ทำไปด้วยกัน สะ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 เราโยกถอยถอยถอย ก้าวชิด เลิศ เหนื่อยสุด เริ่มหายใจแรงละ เริ่มหายใจแรงละทุกคนขาคราวนี้ถอยหลังลงนิดนึงเราจะทำมือวิ่งแบบนี้แล้วยกขาที่สี่หนึ่งสองสามยกสี่หนึ่งสองสามยกสี่หนึ่งสองสามยกสี่ท่าไหนก่อนก็ได้ปะเพิ่มหนึ่งสอง ยก
ยกไปทำอะไรไป
ทำอะไรก็ทำทำอะไรก็ทำ ใช่มันนี้เป็นท่าเต้นเขาไงประมาณอย่างเงี้ยแหละ
Yeah
เออเริ่ม
โดยประมาณ
ขออีกสามที่ ฮะอีกสองที่ สะ ไปย่ำอยู่กับที่ถอยหลังหนึ่งสองสามสี่ สะ ฮู้ เลิศเลิศ สะ เฮ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เฮ้เฮ้เฮ้ เลิศเลิศต่อเนื่อง ต่อเนื่องอีกสามเจ็ดมาฮึบ สะ ฮะ ไปอีกสองที่ เฮ้ อีกหนึ่งที่มา ยกมือขึ้น ขาเหมือนเดิม บุ้ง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 เฮ้เฮ้ เพลงมันช้า เราต้องเต้นแรงๆเฮ้เฮ้ ฮะ มือมาจับดาว
จับดาว
จับดาว อันนี้ถ้าจับดาว
จับดาว
เอานี้จับดาวแบบต่ำลงเหมือนปัดไหล เอองี้ เลิศ สวยงาม ไปเลยสี่เซตไปเซตที่หนึ่ง เซตที่สอง เซตที่สาม เซตที่สี่ทำขาขวาอย่างเดียวออกเข้าออกเข้า โอเค เฮ้เฮ้แล้วเปลี่ยนเป็นด้านซ้ายฮึบ
ซ้าย
ทำเหมือนมือเป็นวิ่งด้วยด้วย ด้านซ้ายมา ใครงงมือ ทำมัวไป
ไม่เป็นไรใช่
ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสด้านซ้าย <laughs> ก็คือฉันงงเอง
ทำไปแม่ทำไป
ด้านขวา เกลียดอ่ะ ขวาดาวขวาดาวตามมา โอ้ยฉันเหนื่อยหัวเราะแหละ ฉันไม่ได้เหนื่อยเต้น ฉันหัวเราะจนเหนื่อย อันนี้ถ้าจับดาวจับดาว สะสะบุ่มสะบุ่ม
บุมจะได้
สะบุ่ม เฮ้ เลิศ เลิศ ต่อเนื่องต่อเนื่อง เราจะทำขาแบบเดิม เราเปลี่ยนแค่มือไป ด้านหลังทุบหลัง
ดูไปข้างหลัง
ทุบเพื่อนทุบทุบนี่แหละนี่แหละ อย่ามายืนต่อแถวฉันนะ
นี่แน่ นี่ มา
ท่านี้เต้นเป็น girl group ไม่ได้นะเพราะว่าเพื่อนข้างหลังจะเสร็จ
โดนตี
ต่อเนื่องต่อเนื่องสี่ สามทำขาขวาแบบวิ่งที่มันงงงสามสี่ เปลี่ยนเป็นด้านซ้าย ใครงงทำไปนะคะแบบพี่เนต ฮะบุ้งฮึบบุ้ง
แท้แท้
บุ้ง
แท้แท้
แบบแบบนั้นซ้ายมาเลยมาเลย มาเลยจับดาวหน่อยมาสะ สะ สะ สะขวาดาวขวาดาว
ขวาไป
ขวาดาวขอใจเธอมา
ขวา เฮ้
แลกเบอร์โทร
มาแล้วเหรอ
นับสี่นับสามนับสาวขาขวาอย่างเดียวจิ้มจิ้ม เปลี่ยนเป็นขาซ้ายตามมา เลิศ ต่อเนื่องที่ขาขวา
ฮึบฮึบ
จะจบแล้วทุกคน เลิศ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 จับดาวมาเลย อุ้ยตายแล้วไม่หยุดเลย
ใช่คาร์ดิโอ
น่ากลัว น่ากลัว เลิศ ต่อเนื่องไอ้เจ้าวันยองสี่ สาม สองขาขวาแบบวิ่ง หกเปลี่ยนเป็นขาซ้าย
อยู่ดีก็เงียบเนาะ
ติ่งมันเยอะแล้วก็ ไอ้เจ้าติ่งวันยองติ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเปลี่ยนเป็นอีกด้านหนึ่งสักหนึ่ง ชะ ชะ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 ด้านซ้ายมาเลย เฮ้ เฮ้อย่าลืมงอขา อย่าลืมเกร็งท้อง อย่าลืมหายใจ เราจะเต้นไปสวยเหมือนวนยองไปเลยย่ำอยู่กับที่ โอ้ย
เปลี่ยนไม้ทุกคนย่ำไปค่ะ
เธอร้อน
ย่ำไปเลย
ฉันแบบ เหมือนออกกำลังกายมาแล้วสิบสิบวัน
สิบวันเหรอ เพราะฉะนั้นต่ออีกสักสิบวันจะเป็นไร
เลิศ
กลางขา ทุกคนต่อย uppercut
เลิศ
uppercut ล็อกลาย ไป แบบช้า แบบช้าทุกคน ต่อไปขอเป็นดับ single single double สองทีสองทีหนึ่งทีหนึ่งที
หนึ่ง แล้วหนึ่ง
และทำเร็วทุกคน one one and two two one one and two
บัวบัว จุกจุก
เก่ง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  ฮึบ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 
บะ บะ ฮงฮง
เซตสุดท้าย มา ตอนนี้เราจะจิ้ม จิ้ม อู้อู้ อันนี้จิ้มแบบ single single ก่อนทุกคน เหมือนเดิมเราจะทำ single single double ไปเลย
หนึ่ง
single single สองที
หนึ่ง double double
หนึ่งทีหนึ่งที สองที
double double
ต่อเนื่อง อู้อู้อู้สองที
เลิศเลิศ สะ สะ
หนึ่ง
ฮะ
สองที
ฮะ
ใครงงขอให้ขยับอย่าหยุดสองทีมีมีคนงงหนึ่งทีหนึ่งที อ่ะสองทีไปเลยมาหนึ่งและสองไปหนึ่งและสอง ขยับถือว่าได้หมด ฮึบฮึบ ฮึบจึ๊บ
โอ้ยตลกอ่ะ
เฮ้ย อันนี้ เราก็ยืดแขนยืดขาไปก่อนทุกคนต่อไปเราจะเริ่มจากการกระโดด
สนุกอ่ะ
การกระโดดมาแล้ว นี่ กระโดดเชือกแล้วก็เตะขามาข้างหน้าเหมือนเล่นแบบกระโดดเชือก แล้วมีการแบบ bouncing ใครขย่มตัวไหวขย่มตัวใครไม่ไหว แค่แบบเบา
ถ้าไม่ไหวเป็นอย่างนี้เบาๆดันขาเอาไม่ต้องกระโดด
ๆนะ เออ ฮึ ขอโดดต่อเนื่อง
อุ๊ยเลิศ
เจ็ด หก ห้าสี่ สาม
สอง
แบบนี้ก้าวชิดแบบย่อตัว ชิวๆอ่ะ
เลิศเลิศ
เราจะย่ำสี่เก้า
หนึ่ง
หนึ่งสองสามและสี่
หนึ่งสอง
เฮ้ย
อ่ะหนึ่งสอง
เก่งมากทุกคนย่อต่ำไว้
เหมือนปูเดิน ปูเดินปูเดินปูเดิน
สี่สาม สองและชี้ double หนึ่ง
สอง
และสอง
สองที สองที
ไปสองทีเลยทุกคน
สองที
ฮึบ
หนึ่ง
และสอง
สองที ฉันต้องท่องไว้ด้วยเดี๋ยวฉันงง
สี่ และสามและสองการโดดเชือก hop hop วู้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  วู้วู้วู้ถามว่าเราไปคอนเสิร์ตอะเราจะเต้นท่านี้จริงหรือ
เต้นจ้ะ
มันจะเหนื่อยนิดนึง
เต้นได้
สี่และสาม squat ก้าวชิดปูมา
สามสี่ หนึ่งปู
สามสี่
ปูนาขาปูตัวใหญ่จะไม่มี
uppercut เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย single single สองที single single สองที single single สองที
บัว บัว
ฮึบ
บัว บะ
ไปเรื่อยๆช้า
บะ ชะ ยะ
ทำเร็วขึ้นไป
ยะ
single single dou double single single dou double ต่อยไปกระซวกกระซวกใครเต้นแรงก็ต่อยมาเลยฮึบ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  ต่อเนื่องค่ะทุกคน และที่สองที
สองที
และสอง
ไป
หนึ่งและสอง
สู้ๆทุกคน energy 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 มาเลยมาแล้วมาแล้วมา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 
เหมือนขายของ สี่และสามและสองโดดเชือกสุดท้าย
เลิศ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 
ตัวจะได้
สู้สู้
ว้าย
วนยองเดินมา
สอง เก้าชิดไป เก้าชิดนะทุกคน เพลงนี้มีท่าขายนิดนึง เขาเรียกว่าท่านี้ ยักย้ายยกมือยักย้าย ทุกคน ยกมือยักย้ายห้าทีปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลาสามสี่ห้าปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าปิ้งปลาปิ้งปลาฝั่งไหนก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าปิ้งปลาถ้าต่อไปจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าเตะตะกร้อเตะตะกร้อสามที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเตะตะกร้อเตะตะกร้อสามที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเตะตะกร้อเตะตะกร้อเตะตะกร้อสามที่เก่งมาก มาปิ้งปลาปิ้งปลาพร้อมมาหนึ่งสองสามสี่ห้าปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลาเตะตะกร้อ สี่ห้าเตะตะกร้อเตะตะกร้อสามที่หนึ่งสองสามสี่ห้าปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลา สอง สี่ห้า ต่อเนื่องต่อเนื่องหนึ่งสองสามสี่ห้าปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลาหนึ่ง สามสี่ห้าเตะตะกร้อเตะตะกร้อปิ้งปลากลับมา
ก็เตะตะกร้อ
สามสี่ห้าปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลา
ใครทำเตะตะกร้อกับปิ้งปลาไปด้วย
ได้โอเคเก้าชิ ท่ามีแค่นี้
เลิศ
เตะตะกร้อปิ้งปลา
ขาฉัน
ต่อไป
ฉันฉันฉันสลาย
สไลด์เหรออ่ะขาสไลด์ไปใช้แขนอย่างเดียวไป งอแขนนิดนึงได้ทุกคนมา
เฮ้ย
up และ down เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
เฮ้ย เฮ้ย
ใครแขนไม่ไหวใช้ไปทั้งตัวได้เลย
เฮ้ย
สี่
เฮ้ย
และสาม
เฮ้ย
และสองเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นข้างขวา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นข้างซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย บัว
ต่อเนื่องท่าเดียวนี้แหละ
บัว เฮ้
อีกข้าง
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นข้างขวา และเป็นข้างซ้ายครั้งสุดท้าย พร้อมแล้ว ยกมือเหนือหัวห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าปิ้งป่าปิ้งป่าปิ้งป่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเตะตะกร้อเตะตะกร้อเตะตะกร้อ
เตะตะกร้อเตะตะกร้อ
สองสามสี่ปิ้งป่าปิ้งป่าปิ้งป่า สอง สี่ห้าเตะตะกร้อแขน
เตะ เตะเตะ
up down
ขึ้นแล้วลงแล้วขึ้นแล้วก็ลงแล้วขึ้นแล้วก็ลง
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง เฮ้เฮ้
อุ้ย
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
ชะ
สะสุบดุสุสะและห้าและหกและเจ็ดเปลี่ยนข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าขอเก้าชีแป๊บหนึ่ง
อุ้ย โอ้ my god
ขอเก้าชีแป๊บหนึ่งทุกคน เราจะกลับมาเต้นท่า ปิ้งป่านะคะ หายใจ ถ้าพร้อมแล้ว ยกมือขึ้น ไปห้าครั้งไปหนึ่งสองสามสี่ห้าปิ้งป่าปิ้งป่าปิ้งป่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเตะตะกร้อเตะตะกร้อเตะตะกร้อ
ห้าที่ ปิ้งปะปิ้งปะปิ้งปะ เตะก็เตะเตะ
สองสามสี่ ปิ้งป่าปิ้งป่าปิ้งป่า
ปิ้งปะปิ้งปะปิ้งปะ
สองสามเตะตะกร้อเฮ้ยเฮ้ยเก้าชิไปเลย
ชะชะชะ
สี่
โอ
ห้า
้
เฮ้ย สาม
โอ้
สอง อ่ะเต้นได้แล้ว และสามและสองแขนขวาอย่างเดียวแปดครั้ง
ไป
สามสี่ห้าหกอีกครั้งหนึ่งไปอยู่ดีๆเพลงก็จบอ่า โอเคหายใจเข้า หายใจออก ปรับสมดุลร่างกายเมื่อกี้แบบเต้นแรงจัด อีกทีหนึ่งหายใจเข้าแรงๆหายใจยาวๆ โอเคต่อไปเราจะเป็นหัวไหล่ขวาเหมือนเราแบบ ยืดสะบักของเรา สาม สองและทำกลับ reverse วูม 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 วูมขออีกสี่ครั้งสามครั้งสองครั้งหนึ่งครั้งต่อไปเปิดอก หุบอก ทำเร็วขึ้นเล็กน้อยเปิดและหุบ เปิดและหุบ เปิดและหุบ และกางแขนต่อไปเอว และอีกข้าง มันจะรู้สึกแบบยืดเอว และอีกข้างต่อไปมีคนดึงมือขวาขึ้นข้างบน และยืดไปฝั่ง เราจะยืดมือขวา และสามและสองเปลี่ยนข้างเป็นมือซ้ายยกขึ้นหายใจเข้าหายใจออกเดินดึงไปอีกข้างหนึ่งครั้งสี่และสามและสองต่อไปขาชิดเล็กน้อย หลังตรงนะคะทุกคนเข่าตึงพับลำตัว flat back โอเคถ้ารู้สึกตึงหลังเข่าแล้วค้างไว้แปดและเจ็ด และหกหายใจด้วยห้า สี่และสามและสองหายใจเข้าหายใจออกกดท้องลง ก้มหัวแค่สี่สามสองค่อยๆยืน กวาดมือไปข้างหลังสี่ครั้ง อีกทีสามครั้ง สองครั้ง หนึ่งครั้งกางขาเยอะๆแล้วโดนดึง
เอารักฉันมา
เอารักฉันมา เอารักฉันมา สี่
เอารักฉันมา
stop stop
เอารักฉันมา
stop หายใจเข้าลึกๆ
เลิศ
หายใจยาวๆ
หนึ่งเจ็ดสองจ้า
ว้ายอายกร้อยแปดสิบแคล
โอ้ยเมื่อยมากแม่
มันทำไมนะแม่เมื่อยใช่ไหมเพราะว่าแสดงว่าแบบว่าแม่เต้นแรงเวลาถ้าใครแบบ engage กล้ามเนื้อเต็มที่อ่ะมันจะเมื่อยค่ะเพราะว่ามีท่าย่อเยอะนะทุกคน
เมื่อยมาก ใช่ เลิศ
ชอบไหมคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราเพื่อให้เราได้มีแรงเต้นให้ทุกคนต่อตลอดไป
ไปเลยเหรอ
ตลอดไป
เลิศมากเลยทุกคนเร็วๆจะแสนซับแล้ว
ไม่มีวันหยุด
มาเลยยังไงคอมเมนต์บอกกันนะคะชอบยังไงอะไรยังไงกันเราจะได้รู้ว่าแนวทางในงานทำเทปต่อไปมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
ใช่เพราะเพราะเราชอบเมาชอบอ่านชอบตามใจผู้คนอยู่แล้วนะสำหรับวันนี้อายกอิมนิดา
เนเน่อิมดิตา
พวกเราแซบฟี
แซ่บบีจืออย่างเงี้ยต้องมีมาแซ่บซื่อ
ขอลาไปก่อน
บาย
ยังเลียว